GAC AION Y Plus สโลแกน Why so amazing but ทำไมใครๆก็บอกว่า Why so expensive ถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าในราคาใกล้เคียงกัน เขาแพงกว่าตรงไหนและแพงจริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Paknam ห้าสามหก พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันครับ หลังจากงานเปิดตัว GAC AION Y Plus ไปเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้รับกระแสตอบรับในแบบที่อาจจะคาดไม่ถึงสักหน่อยนะครับ กับราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่เขาเปิดออกมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งอันนี้คือตัวเริ่มต้น ส่วนตัวท็อปเนี่ยราคาขยับไปอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เรียกได้ว่าสร้างเสียงอื้ออึงในประเทศไทยเป็นไม่น้อยเลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย AION Y Plus ได้ชื่อว่าจะเป็นคู่แข่งที่จะเข้ามาต่อกรเจ้า BYD ATTO ทรี อย่างเป็นทางการ ทว่าพอเปิดราคามาปุ๊บ ทุกคนก็เรียกได้ว่าอึ้งกันไปเลยนะครับ กับราคาที่เขาเปิดออกมาหลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่าราคาเขาเนี่ยเปิดสูงไปสักหน่อยนะครับ คือเปิดราคาทะลุล้านไปเลย ไปเบียดใกล้เคียงกับ BYD ATTO ทรี เดี๋ยวเรามาดูกันว่า AION Y Plus เนี่ยมีไฮไลท์เด่นตรงไหนบ้าง ในส่วนข้อมูลทางเทคนิคของตัวรถเนี่ยเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะครับ โดยสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปทดสอบการขับขี่เจ้า AION Y Plus เนี่ยสามารถกดลิงก์เข้าไปดูได้เลย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้า AION Y Plus กันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง กับราคา หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เขาว่าแพงจริงหรือเปล่า ถ้าเราเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆในระดับใกล้เคียงกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน AION Y Plus ตัว สี่เก้าศูนย์ ที่เป็นตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สเปคเบื้องต้นของเขาคือให้มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หม้อพัดกำลังอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรด้วยกันนะครับ ตัวแบตเตอรี่แพ็คของเขาเนี่ยมาขนาด หกสิบสามจุดสอง กิโลวัตต์อาวนะครับ ในระดับราคา หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยถือว่า AION Y Plus เนี่ยให้ขนาดแบตเตอรี่มาค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยเขาแถมตัวของตู้ชาร์จมาให้นะครับ พร้อมบริการติดตั้งเนี่ยเขาแถมมาให้เลย แล้วก็มีในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งเขาก็แถมมาให้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อรวมตีเป็นตัวเงินออกมาเนี่ยมันก็อยู่มูลค่าเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น บาทโดยประมาณ แล้วก็เขาจะมีการแถมกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็รายละเอียดเนี่ยหาดูได้ง่ายมากๆ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันว่า AION Y Plus ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หกเก้า ล้านบาท ถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ ราคาจะเป็นอย่างไร แล้วมีออปชันอะไรที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูตารางเปรียบเทียบกัน ผมได้ไฮไลท์ไว้แล้วว่าคันไหนมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ โอเค ในตารางนี้นะครับ ผมหยิบรถยนต์ไฟฟ้ามาทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันนะครับ ได้แก่ AION Y Plus ตัวเริ่มต้น ตัว BYD ATTO ทรี ตัวเริ่มต้น ตัวของ BYD Dolphin Extended Range หรือตัวท็อปของตัว Dolphin นะครับ แล้วก็ MG ZS EV ตัว X ที่เป็นรุ่นท็อปของเขา และ MG ES ซึ่งจะเห็นได้ว่าระดับราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ระดับ หนึ่ง ล้านบาทบวกลบทั้งหมดเลยนะครับในกลุ่มนี้นะ โอเค ทีนี้เรามาเข้าสู่รายละเอียดกัน พละกำลังของตัวรถเนี่ยจะเห็นได้ว่าพละกำลังเนี่ยเขาจะไล่ๆกัน โดยจุดสังเกตเลยนะครับ นั่นคือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของ AION Y Plus กับ BYD เนี่ยจะให้มาขนาดเดียวกันเลย นั่นคือ หนึ่ง ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ มอบกำลังอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง แรงม้าเท่ากันทั้ง สาม ตัวเลย ทว่าส่วนของแรงบิดของ AION Y Plus เนี่ยเขาจะเซตมาต่ำกว่านะ ตัวแรงบิดของตัว AION Y Plus เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ส่วนตัวของ ATTO ทรี กับตัว Dolphin Extended Range เนี่ยเขาจะให้แรงบิดมาที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียว ส่วนของฝั่ง MG เนี่ยจะให้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์มา แล้วก็ทำกำลังสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า โดยแรงบิดเนี่ยจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของรุ่น ZS เนี่ยจะให้แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ส่วนตัว ES เนี่ยจะให้แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรด้วยกัน มาดูกันต่อในเรื่องของขนาดแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าทั้ง ห้า รุ่นเนี่ยใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม AION แอล เอฟ พี เหมือนกันทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ว่าความจุแบตเตอรี่เนี่ยจะแตกต่างกัน ฝั่งของ AION Y Plus เนี่ยถือว่าให้ความจุแบตเตอรี่เนี่ยมามากที่สุดแล้วนะครับ โดยความจุของเขาอยู่ที่ หกสิบสามจุดสอง กิโลวัตต์อาวเลยทีเดียว ส่วนตัวของ ATTO ทรี เนี่ยจะให้ขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าสอง กิโลวัตต์อาวนะครับ โดย ATTO ทรี เนี่ยในระดับราคาเนี้ยประมาณไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทเนี่ยเขาจะได้เป็นรุ่น Standard Range ส่วนตัว Extended เนี่ยจะไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้าน ซึ่งมันจะสูงเกินไปนะครับ อ่ะถัดมาดูกันที่ฝั่งของ Dolphin นะครับทำไมผมถึงหยิบ Dolphin ขึ้นมาเปรียบเทียบด้วยทั้งๆที่ราคารถต่ำกว่า ต้องบอกว่าตัว Dolphin Extended Range เนี่ยให้ขนาดแบตเตอรี่มาน่าสนใจนะครับ โดยขนาดแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยให้มาใหญ่ถึง หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาวเลยทีเดียว ซึ่งเป็นแพ็คแบตเตอรี่ไซส์เดียวกับตัวของ BYD ATTO ทรี Extended Range ที่ราคา หนึ่งจุดสอง ล้านบาทเลยทีเดียว โดยทาง Dolphin เนี่ยให้ขนาดแบตเตอรี่นี้มากับราคาจำหน่ายของรถอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น บาท ทอน หนึ่ง บาทเท่านั้นเองนะครับ ถัดมาในส่วนของ MG ZS EV เนี่ยจะให้ขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาว แล้วก็ MG ES เนี่ยจะให้ขนาดแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว ทีนี้ขนาดแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะส่งผลโดยตรงต่อระยะทางขับขี่ด้วย แต่บอดี้ของตัวรถเนี่ยก็ส่งผลโดยตรงต่ออัตราสิ้นเปลืองด้วยเช่นกัน ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะส่งผลโดยตรงต่อระยะทางขับขี่ต่อหนึ่งการชาร์จนั่นเอง มาดูกันต่อในส่วนของระยะทางขับขี่ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะฮะ AION Y Plus เนี่ยระยะทางขับขี่จะทำได้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งระยะทางขับขี่ของเขาเนี่ยจะเท่ากับตัวของ BYD Dolphin Extended Range เลย ซึ่งคันนี้ก็ได้ สี่ร้ ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ด้วยเหมือนกัน โดยขนาดแบตเตอรี่ของรถทั้งสองคันเนี่ยจะต่างกันเกือบๆ สาม กิโลวัตต์อาวนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าระยะทางขับเขาเท่ากัน อันเนี้ยก็ไม่แปลกนะครับ เป็นเนื่องมาจากอ่ะมาดูกันต่อที่ขนาดของตัวรถนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบทั้ง ห้า คันจะเห็นได้ว่า AION Y Plus เนี่ยจะคันใหญ่ที่สุดในกลุ่มนี้แล้ว เมื่อเราเปรียบเทียบกับขนาดตัวรถรวมถึงความยาวของฐานล้อเนี่ย AION Y Plus ถือว่าใหญ่ที่สุดในกลุ่มนะครับ เมื่อเราดูที่ความยาวกว้างสูงของเขานะครับ อันนี้จะหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะ ความยาวของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าสาม เมตรนะครับ ซึ่งความยาวของตัวรถเนี่ยจะแพ้ตัวของ MG ES อยู่เล็กน้อยนะครับ ส่วนความกว้างตัวรถเนี่ยจะแพ้ตัวของ ATTO ทรี เนี่ยอยู่ประมาณ ห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ห้า มิลเนี่ยมันแทบจะไม่มีผลอยู่แล้วนะคะแล้วก็จุดที่ต่างกันที่สุดนั่นคือเรื่องของความสูงของตัวรถ ที่ตัวของ AION Y Plus เนี่ยมีความสูงมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรเลยทีเดียว ตัวของ ATTO ทรี เนี่ยจะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้า เซนนะฮะ Dolphin หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ZS EV หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเก้า อันนี้คือใกล้เคียงละตีเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วกันนะครับ ก็คือ ZS EV เนี่ยจะสูงพอๆกับ AION Y Plus แล้วก็ ES เนี่ยจะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นรถที่เตี้ยที่สุดในกลุ่มนี้ แต่ว่าจะได้เรื่องของความยาวตัวรถนะฮะ ก็ถ้าเราดูรวมๆเนี่ยฟันธงกันด้วยฐานล้อนะครับ ฐานล้อของ AION Y Plus เนี่ยจะยาวที่สุดนะครับ โดยฐานล้อของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรหรือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนั่นเอง ถือว่าฐานล้อของ AION Y Plus เนี่ยเขายาวมากนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงต่อความหมายที่ว่าตัวรถเนี่ยคันใหญ่ที่สุดในกลุ่มด้วย เมื่อเราเปรียบเทียบกับ ATTO ทรี เนี่ยความยาวฐานล้อของเขาจะสั้นกว่าประมาณ สาม เซนติเมตรนะครับ แล้วก็พอๆกับตัวของ Dolphin ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่ง Dolphin เนี่ยจะสั้นกว่าประมาณ ห้า เซนติเมตรเลยทีเดียวนะ ส่วนตัวของ ZS EV เนี่ย อันเนี้ยต้องบอกว่าพื้นฐานของเขาเป็นรถที่สร้างจากรถยนต์สันดาปทำให้ฐานล้อของเขาจะไม่ได้ยาวมากนะ ฐานล้อของเขาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งแตกต่างจากรุ่นอื่นๆเนี่ยหลายร้อยมิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ ถัดมากันเรื่องของความสูงใต้ท้องรถกันบ้าง ถ้าเราวัดกันด้วยเรื่องของ ground clearance หรือความสูงใต้ท้องรถเนี่ย ตัวของ BYD ATTO ทรี เนี่ย อันนี้กินขาดเลย เพราะว่าตัว ATTO ทรี เนี่ยเขาเป็นรถยนต์ SUV นะครับ ส่วนตัวของ AION Y Plus แม้ทางแบรนด์จะเคลมว่าคันนี้เป็นรถ SUV แต่เมื่อเราดูด้วยรูปทรงของตัวรถและก็ลักษณะการจัดวางตำแหน่งต่างๆของตัวรถเนี่ย ผมมองว่ารถคันนี้ออกแนว เอ็ม พี วี มากกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รถที่ยกสูงขึ้นมาซะทีเดียว แต่จะเป็นรถที่ ground clearance เนี่ยขยับขึ้นมาหน่อยนึงจากรถเก๋ง ซึ่งสำหรับผมนะ มันไม่ได้สูงมาก มันเป็นความสูงที่ยังขึ้นลงได้สะดวกมากๆอยู่ แต่ของตัว ATTO ทรี เนี่ย เวลาเราขึ้นไปปุ๊บ เราจะรู้สึก เฮ้ย รถมันสูงนะ เออ มันจะเป็นอารมณ์นั้น ซึ่ง ATTO ทรี เนี่ยผมยอมรับว่ามันคือ SUV แท้ๆ ส่วนของ Y Plus เนี่ยผมว่ายังอยู่ในเขต เอ็ม พี วี มากกว่า ถัดมาในส่วนของระบบช่วยขับกันบ้าง ระบบช่วยขับเนี่ยเมื่อเราเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าอีก สี่ รุ่นจะเห็นได้ว่าฝั่งของ AION Y Plus เนี่ยจะให้มาเฉพาะระบบ Cruise Control หรือระบบล็อกความเร็วปกติเลยนะครับ ส่วนตัวรุ่นอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ ATTO ทรี Dolphin ZS EV แล้วก็ ES เนี่ยจะมีเป็นตัวของ Pilot Assist เลย ซึ่ง Pilot Assist ก็คือเขาจะมีตัวของ Adaptive Cruise Control ก็คือระบบล็อกความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า ระบบ Lane Keeping รักษาตัวรถให้อยู่ในเลน แล้วก็ช่วยเข้าโค้งบ้างนะครับ แล้วก็มีเตือนการออกนอกเลนอะไรอย่างนี้ เขาจะให้ระบบพวกนี้มาครบๆเลย แต่ของฝั่ง Y Plus เนี่ยจะมีแค่ระบบล็อกความเร็วมาตรฐานปกติเลยที่ไม่ได้มีระบบเรดาร์แต่อย่างใดนะฮะ ส่วนตัวระบบอำนวยความสะดวกอื่นๆ อย่างกล้องรอบคัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยทั้งหมดนี้ให้มาเหมือนกันนะ ผมก็จะไม่ขอพูดถึง ทีนี้มาดูกันต่อเรื่องของประเด็นของแถมกันบ้าง ของแถมเนี่ยถือว่าเป็นของที่มีค่าทางจิตใจมากๆสำหรับชาวไทยหลายๆคนนะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆคนเนี่ยก็จะมองเรื่องของของแถมเป็นสิ่งสำคัญเลยว่าเอ๊ะแบรนด์นี้เนี่ยซื้อรถมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันพร้อมเลยไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตู้ชาร์จบริการติดตั้งตัวเครื่องชาร์จประกันภัยฟิล์มอะไรพวกนี้นะครับเรามาดูกันนะตัวของ AION Y Plus BYD ATTO ทรี ZS EV และ ES เนี่ยจะให้จัดเต็มหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wall Charger บริการติดตั้งประกันภัยชั้นหนึ่งให้มาเหมือนกันยกเว้น Dolphin ครับ Dolphin เนี่ยถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนเจ้าแรกรุ่นแรกเลยนะครับที่ซื้อรถแล้วไม่แถม Wall Charge ซึ่งมันทำให้ Dolphin เนี่ยเขาสามารถกดราคารถให้ต่ำลงได้เนื่องจากถ้าคุณไปสำรวจราคาการติดตั้งเครื่อง Wall Charge พร้อมบริการติดตั้งเลยนะราคาส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ระดับประมาณ สามถึงหกหมื่น บาทแล้วแต่ว่าจะซื้อเครื่องชาร์จแบรนด์ไหนซึ่งถือว่าราคาค่อนข้างสูงสำหรับการติดตั้ง Wall Charger แต่ก็เป็นราคาทั่วๆไปในท้องตลาดบ้านเรานะครับราคาจะอยู่ประมาณนี้โดย Dolphin เนี่ยเขาไม่ได้แถมสิ่งนี้มาให้ทำให้ไม่แปลกเลยว่าทำไมเขาถึงกดราคารถยนต์ให้ต่ำได้กับสเปคที่เขาให้มันเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับว่าฝั่งของ Dolphin เนี่ยให้สเปคมาโหดมากโดยรุ่น Extended เนี่ยเขามีกำลังถึง สองร้อยหนึ่ง แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตรแถมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่มาก หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาวเรียกได้ว่ายกทุกอย่างของตัว ATTO ทรี Extended Range มาแต่ว่าเปลี่ยนกระดองใหม่เป็นกระดองเล็กนะฮะประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยกดมาอยู่ที่ แปดจุดหก แสนบาทเนี่ยผมถือว่า Dolphin เนี่ยทำราคามาได้ดีมากๆเรามาดูกันต่อในส่วนของราคานะครับจากที่เราไล่เลียงไปทั้งหมดเนี่ยราคาจำหน่ายของเจ้า AION Y Plus เนี่ย หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับโดยจุดเด่นของเขาเนี่ยผมได้ไฮไลท์ไว้นะจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มนี้นะครับอยู่ที่ หกสิบสามจุดสอง กิโลวัตต์อาวระยะทางขับของเขา สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แล้วก็ขนาดตัวรถรวมถึงฐานล้อเนี่ยเขาใหญ่ที่สุดในกลุ่มนะครับ และของแถมที่เขาให้เนี่ยเขาก็ให้มาแบบจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็น Wall Charger พร้อมบริการติดตั้งประกันภัยชั้นหนึ่งเขาก็ให้มานะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน รับประกันคุณภาพตัวรถแบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาจัดเต็มนะครับ กับราคาที่เขาเปิดมา หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เมื่อเราเอาราคาตัวตั้งนี้นะฮะไปเปรียบเทียบกับรถที่อยู่ราคาใกล้กันที่สุดอย่างตัวของ BYD ATTO ทรี รุ่น Standard Range เนี่ยซึ่งเขาเปิดราคามาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวของ ATTO ทรี เนี่ยเขาจะได้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยขนาดเท่ากันนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่ว่าพละกำลังเนี่ยเขาจะแอบจัดจ้านกว่านะ ตัวแรงม้าของเขาเนี่ยมาอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แต่แรงบิดเนี่ยเขามาอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียว นั่นหมายความว่า feel ในการขับของตัวของ ATTO ทรี เนี่ยเขาจะปูดปาดกว่านั่นเองนะครับ ส่วนตัว AION เนี่ยมันจะไปเรื่อยๆนะครับ จากที่ผมลองมาแล้วทั้งคู่เนี่ยฝั่ง ATTO ทรี จะขับสนุกกว่า แต่ AION เนี่ยถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้โอเคนะครับ ส่วนตัวช่วงล่างอันนี้แล้วแต่ชอบ แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าช่วงล่างของฝั่ง AION เนี่ยมันจะขับสบายกว่า ส่วนตัว ATTO ทรี เนี่ยช่วงล่างเขาอาจจะนุ่มสักหน่อยนะครับ อันไหนก็แล้วแต่ชอบนะ ถ้าคนชอบนุ่มๆเนี่ย ATTO ทรี ถือว่านุ่มสะใจเลย แต่ว่าถ้าชอบแบบเข้าโค้งหนักๆเนี่ยแหม ATTO ทรี ก็จะมีอาการโยนๆหน่อยบ้าง เพราะว่าเขาเป็น เอส ยู วี นะครับ ต้องท่องไว้เขาเป็น เอส ยู วี มันก็มีอาการบ้างนิดหน่อย แล้วก็ตัวของ ATTO ทรี เนี่ยจุดที่เขาเหนือกว่าฝั่งของ AION Y Plus นั่นคือเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่เขาให้มาแบบจัดเต็มนะครับ ส่วนตัว AION Y เนี่ยจะให้มาเฉพาะระบบล็อกความเร็วเท่านั้น ส่วนของแถมต่างๆให้มาเหมือนกันกับราคาต่างกัน สามหมื่น บาทนะ โดยตัวของ ATTO ทรี Standard Range เนี่ยจุดที่เขาด้อยกว่าฝั่งของ AION Y Plus นั่นคือเรื่องของระยะทางขับขี่และขนาดแบตเตอรี่นั่นเอง โดยตัว ATTO ทรี Standard เนี่ยเขาให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ขนาด สี่สิบเก้าจุดเก้าสอง กิโลวัตต์อาว ซึ่งเล็กกว่าราวๆ สิบสาม กิโลวัตต์อาวเลยทีเดียว สิบสาม กิโลวัตต์อาวเนี่ยเอาเข้าจริงนะครับ มันเพียงพอสำหรับการขับขี่ในระยะทางเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งแบตเตอรี่ไซส์เนี่ยผมบอกเลยว่ามันส่งผลมากๆนะ เออ แบบมันชี้ชะตาได้เลยว่าคุณสามารถขับรถจากกรุงเทพไปกับเขาใหญ่ได้หรือเปล่า โดยจากการที่ผมเคยลองรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นในไทยมาแล้วเนี่ย รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ขนาด หกสิบ กิโลวัตต์อาวขึ้นไปเท่านั้น จึงจะสามารถขับไปกับเขาใหญ่ได้โดยไม่ต้องแวะชาร์จ แต่รถยนต์ไฟฟ้าที่ขนาดแบตเตอรี่เล็กลงมามากกว่านี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขนาด ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว ห้าสิบ กิโลวัตต์อาว ซึ่งเป็นไซส์ยอดฮิตเนี่ย ขับไปหนึ่งเขาใหญ่ยังไงก็ต้องชาร์จนะครับ ทุกรุ่นผมลองหมดแล้วนะ อันนี้คือความแตกต่าง แต่ถ้าเกิดคุณขับในเมืองเนี่ย เอาเข้าจริงไม่ต่างแน่นอน เพราะว่า range การขับในเมืองเนี่ยเราขับกันไม่กี่กิโลเมตรอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราขับทางไกลเนี่ย รถที่วิ่งได้ไกลมากกว่าประมาณเกือบๆหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชาร์จเนี่ย มันจะส่งผลโดยตรงต่อจุดชาร์จ จุดพักของคุณเลย สมมุติว่าวิ่งระยะทางยาวๆสัก เจ็ดร้อย กิโลเมตร ถ้าใช้รถแบตใหญ่หนึ่งชาร์จวิ่งได้สัก สี่ร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จเนี่ย คุณอาจจะจอดแค่สองครั้ง แต่ถ้าเกิดรถแบตเล็กลงมาเนี่ย คุณอาจจะต้องจอดชาร์จ สามถึงสี่ ครั้งเลยทีเดียว อันนี้คือความแตกต่างนะฮะ ก็ต้องเทียบกันดูนะ ถ้าเราเปรียบเทียบกันโดยตรงระหว่าง AION Y Plus กับตัวของ ATTO ทรี Standard Range เนี่ย ก็มีความแตกต่างกันประมาณนี้ ฝั่ง AION Y จะได้เปรียบเรื่องของขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่า ส่งผลให้รถขับได้ไกลกว่า แล้วก็ขนาดตัวรถใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือเขาจะไม่มีระบบช่วยขับใดๆนั่นเอง กลับกันฝั่ง บี วาย ดี เนี่ยจะให้ระบบช่วยขับมาจัดเต็ม แต่ว่าหนึ่งชาร์จจะวิ่งได้สั้นกว่านั่นเอง ทีนี้ถ้าเราขยับมามองฝั่งของ Dolphin Extended ล่ะ Dolphin Extended ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่แบตเตอรี่ใหญ่ใน body ที่เล็ก ซึ่งส่งผลโดยตรงทำให้รถ Dolphin เนี่ยวิ่งได้ไกลนั่นเอง โดยราคานะครับ ถ้าเราเปรียบกับ AION Y เนี่ยจะเห็นได้ว่าสเปคหลายๆอย่างของเขาเนี่ยเหมือนกันหลายจุดเลยนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันในส่วนของเรื่องพละกำลังของเขานะครับ กับขนาดตัวรถที่ Dolphin เนี่ยจะเล็กกว่าอย่างชัดเจน แต่ Dolphin ก็ได้เรื่องของความแรงและราคาที่ถูกกว่า อันนี้ก็ต้องแลกกันนะครับ โดยสำหรับผมเนี่ย โดยส่วนตัวตอนแรกผมก็แอบมอง แอบมองอยู่นะจ๊ะ ต้องบอกงี้ Dolphin Extended เนี่ย ผมก็แอบแอบดูอยู่นะ เพราะว่าราคาเขาค่อนข้างดีนะ อยู่ที่ แปดจุดหก แสนบาท กับ หนึ่ง ชาร์จวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตร แบบชัวร์ๆเนี่ย เฮ้ย มันน่าสนใจ แล้วก็ขนาดแบตของ Dolphin ถือว่าใหญ่มากนะ คุณผู้ชมถือว่าใหญ่มาก ขนาด หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาวในราคาไม่เกินล้านเนี่ย อันเนี้ยถือว่าให้มาใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็ราคาเขาเปิดมาดีนะ อีกหนึ่งจุดที่ Dolphin ผมว่าผมโอเคนะ ก็คือเขาไม่แถมตู้ชาร์จ เพราะว่าผมเนี่ย ผมมีรถไฟฟ้าอยู่แล้ว แล้วก็มีตู้ชาร์จอยู่แล้ว เพราะงั้นถ้าเกิดผมซื้อรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งแล้วก็มีตู้ชาร์จมาให้เนี่ย มันเท่ากับว่าผมต้องมี double ตู้ชาร์จอยู่ในบ้าน ซึ่งมันเกินความจำเป็น เพราะว่าตู้เนี่ย ตู้ชาร์จปกติเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้ทั้งวันอยู่แล้ว มันจะใช้แค่แบบอย่างถ้าสัปดาห์หนึ่งผมขับรถไม่ไกลมาก หนึ่งสัปดาห์ผมอาจจะชาร์จแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นเองนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าผมมีรถไฟฟ้าสองคันเนี่ย ผมก็สลับชาร์จได้ อันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่พอเขาไม่แถมเนี่ย โอ้โห อันนี้ตอบโจทย์ผมมากเลย เพราะว่า ผมไม่ต้องไปหาเรื่องติดตู้อีกตู้หนึ่งเอางี้ดีกว่านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อที่น่าสนใจของฝั่ง Dolphin แต่ว่า ด้วยไซส์ตัวรถเนี่ยที่เขาเล็กกว่านะครับ เล็กกว่าแบบไซส์มันคือมันคือ Honda Jazz ไฟฟ้า อันนี้ว่าตรงๆนะครับ เพราะที่บ้านก็มี Jazz นะ แล้วไปลอง Dolphin มาผมก็รู้สึกเออรถมันก็ มันก็รถไฟฟ้านะครับ แล้วก็สเปคต่างๆมันน่าสนใจ แต่ว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันเหมือนเราเอารถคันเดิมเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า คุณผู้ชมนึกออกไหม สมมุติแจ๊สผมขายต่อสัก ห้าแสนนะ สมมุตินะ สมมุติขายสัก ห้าแสน แล้วผมเพิ่มตังค์อีก สามแสนหก ไปซื้อ Dolphin อะไรเงี้ย แล้วผมได้รถที่มันทุกอย่างใช้งานได้คล้ายเดิมแต่เป็นเวอร์ชันไฟฟ้า อันนี้สำหรับผมผมว่ามันยังไม่ตอบโจทย์นะ เออ เพราะว่าส่วนต่าง สามแสนหก เนี่ย เอาว่าตรงๆ อันนี้ว่าแบบตรงๆเลยนะ เอาไปเติมน้ำมันขับรถคันเดิมมันวิ่งได้หลายปีเลยนะ เพราะงั้นแล้วถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนจากแจ๊ส ไปรถไฟฟ้าเนี่ย มันก็ต้องไปมองระดับ ATTO ทรี หรือเป็น Y Plus มากกว่านะครับ ส่วน ถ้ามามองฝั่งของ MG MG เนี่ยก็จะมี สอง รุ่นที่ผมหยิบมานะครับ จะมีตัวของ ZS EV นะครับ แล้วก็ ES ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถยนต์ที่อเนกประสงค์เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ZS EV เนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเขาก็ชนกับ ATTO ทรี โดยตรงอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น เอส ยู วี เหมือนกันทั้งคู่ อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบเลยว่าเราจะเลือกฝั่งของ MG หรือฝั่งของ BYD ซึ่งราคาจำหน่ายของ MG เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเรานะ หนึ่งจุดศูนย์สองสาม ล้านบาท ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำราคามาได้ดี แล้วก็ตัวของ MG ES อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ Station Wagon ที่ให้ออปชันมันดีมากๆอีกคันหนึ่งนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันมันคือ MG EP ว่างี้ดีกว่า แต่ว่าเขาเหมือนกด select all แล้วเลือกทุกออปชันใส่เข้ามาในตัวของ ES เพราะว่า Pilot Assist เนี่ยมาเต็มมาครบ ช่องชาร์จ เอ ซี ให้เป็น สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สาม เฟสโหอันนี้ถือว่าให้สเปคมาดีมากๆครับ ก็ต้องลองพิจารณาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรที่ตอบโจทย์คุณบ้างและอะไรที่ไม่ตอบโจทย์คุณ แต่สำหรับผมเลยนะ ผมมองเจ้า AION Y Plus อย่างไร ผมต้องบอกว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยกับราคาที่เขาทำเนี่ย ผมมองว่ามันมีความสมเหตุสมผลนะ ก็คือ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ย มันก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่าเขาต้องบวกราคาของตู้ชาร์จ บริการติดตั้งเครื่องชาร์จนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะ มันก็บวกอยู่ในราคารถทั้งนั้นแหละ สำหรับผมโดยส่วนตัวเลย ถ้า AION Y Plus เปิดราคาสักไม่เกินล้านนะครับ เปิดไม่เกินล้านแบบ เปิดมาเอาสเปคนี้เลยนะ คันนี้เลย เปิดมา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ย โอ้โห ผมว่ากระแสตอบรับจะดีกว่านี้นะ อย่างตอนนี้ทุกคนก็ โอ้โห สะดุ้งเลย Why so expensive กันมาแบบหลายแห่งเลยนะที่เขาพูดพูดกันนะ อันนี้ก็เรามาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละคันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอาล่ะ เราขอสรุปรวบรัดเลยละกันนะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง ห้า รุ่นที่ผมหยิบมาเนี่ย ผมขอหยิบเฉพาะไฮไลท์ที่ผมไฮไลท์ตัวดำไว้แล้วกันนะครับ AION Y Plus เนี่ยจุดเด่นของในกลุ่มนี้เลยนะ นั่นคือเรื่องของขนาดแบตเตอรี่ที่เขาใหญ่ที่สุดเลย หกสิบสามจุดสอง กิโลวัตต์อาว และ หนึ่ง ชาร์จของเขาวิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แล้วก็อีกหนึ่งจุดของเขาก็คือขนาดตัวรถที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มนี้แล้วนะครับ แล้วก็พวกของแถมต่างๆเนี่ยเขาให้มาแบบจัดเต็ม ส่วนของจุดที่เขาด้อยกว่านะครับ นั่นคือเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่เขาไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะครับ โดยขณะที่ตัวเลือกอื่นๆเนี่ยเขาให้ระบบช่วยขับมาทั้งหมดเลย อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบแล้วว่าคุณให้ความสำคัญกับระบบช่วยเหลือการขับขี่มากน้อยขนาดไหน ถัดมากับตัวของ ATTO ทรี เนี่ย จุดเด่นของ ATTO ทรี นั่นคือเรื่องของแรงบิดที่เขาให้มาเยอะมากๆนะครับ สาม ร้อยสิบ นิวตันเมตร เรียกได้ว่าแรงกว่า AION Y Plus เนี่ยเกือบเท่าตัวเลยนะครับ แล้วก็ความสูงใต้ท้องรถของเขาเนี่ยที่มาเยอะมากนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขามาแบบจัดเต็ม แต่ราคาก็จะขยับขึ้นไป สามหมื่น บาท ทว่า ATTO ทรี เนี่ยจะให้ขนาดแบตเตอรี่มาเล็กหน่อยนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าสอง กิโลวัตต์อาว ขณะที่ฝั่งของ AION Y Plus เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ หกสิบสามจุดสอง กิโลวัตต์อาวเลยทีเดียว ส่วนของ Dolphin Extended Range นะครับที่หยิบยกมาด้วยเพราะว่าตัวเนี้ยมีจุดที่น่าสนใจนั่นคือเรื่องของพละกำลังตัวรถเนี่ยที่แรงนะครับ รถเนี่ยแรงเลยนะ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาดถือว่าใหญ่นะ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาว ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อระยะทางขับของเขา ซึ่งระยะทางขับของเขาเนี่ยก็เทียบเท่ากับฝั่งของ AION Y Plus ด้วย สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แต่ว่าขนาดตัวรถจะเล็กกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ทว่าจุดเด่นที่สุดของเจ้า Dolphin Extended Range เนี่ยก็คือเรื่องของราคาจำหน่าย เขาเปิดมาอยู่ที่ แปดจุดหก แสนบาท ซึ่งถูกกว่าของ AION Y Plus เนี่ยถึง สองแสนหนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว แต่ว่าก็ต้องแลกกับขนาดตัวรถที่เล็กกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ถัดมาฝั่งของ เอ็ม จี กันบ้างนะครับ เอ็ม จี ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่เมืองไทยมาอย่างยาวนาน อันนี้ก็คือจะได้เรื่องของความสะดวกในฝั่งของตัวสถานีชาร์จ เอ็ม จี Supercharge ที่เราสามารถเข้าถึงโครงข่ายสถานีชาร์จได้มากขึ้น โดย เอ็ม จี เนี่ยจะมีจุดเด่นที่สุดเลยนะ ผมจะยกให้ตัวของ ES ซึ่ง ES เนี่ยถือว่าเป็นรถยนต์ Station Wagon รูปแบบไฟฟ้าเพียง หนึ่งในสอง รุ่นที่มีจัดจำหน่ายในเมืองไทย โดยก่อนหน้านี้จะเป็นตัวของ เอ็ม จี อี พี นั่นเอง ข้อดีของ ES ก็คือระบบต่างๆของเขาให้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับ โดยเฉพาะ Pilot Assist เนี่ยให้มาแบบจัดเต็มสุดๆ ที่สำคัญเลยชาร์จ เอ ซี คันนี้ได้ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สาม เฟสเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ชาร์จ เอ ซี ได้แรงที่สุดในกลุ่มนี้เลยนะครับผมต้องลองพิจารณากันดูนะครับว่าคุณให้ความสำคัญกับอะไรนะครับ ว่าคุณให้ความสำคัญกับเรื่องของขนาดตัวรถมากกว่า หรือเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่มากกว่า หรือจะให้ความสำคัญกับเรื่องของราคา อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลคร่าวๆให้กับท่านใดที่กำลังตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่อยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ผมเองก็ใช้เปรียบเทียบดูด้วยเหมือนกันว่าคันไหนน่าสนใจ โดยส่วนตัวนะผมหวังกับเจ้า AION Y Plus ตอนแรกเนี่ยหวังไว้ค่อนข้างเยอะนะครับว่าเอ๊ะขอเขาเปิดราคามาเราๆหน่อย แต่พอราคาเขาไประดับนี้ปุ๊บ ยอมรับตรงๆว่าสะอึกนะฮะ <laughs> สะอึกอยู่ แต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับสเปคเขาดูดีๆ เออ มันก็ อืม มันก็ มันก็ได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดมัน มันลงมามากกว่านี้หน่อยก็จะน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของทาง Paknam ห้าสามหก ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ